สวัสดีครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ เป็นพระของอาจารย์นะครับ ที่ ได้มอบให้ผมมานะครับ ไม่ได้มอบให้ฟรีนะครับ เหมือนที่เคยบอก ก็แลกมาด้วยมันนี่นะฮะมันนี่นิดๆหน่อยๆ เพราะว่าอาจารย์ก็ต้องกินข้าวนะฮะ ผมก็มีหน้าที่หาเงิน <laughs> นะครับ วิชาไม่สามารถจะได้มาฟรีๆนะครับ ยกเว้นบางอย่าง มันก็มีฟรีบ้างไม่ฟรีบ้างอะนะ แต่ถามว่า เราเช่าพระองค์หนึ่งจากอาจารย์นะครับ ท่านก็ เมตตา สอนนะครับ สอนข้อมูลต่างๆ ตามที่เขาเรียนรู้มานะครับ คือ ไม่ใช่ว่าอาจารย์ผมจะเก่งหรือไม่เก่งนะ แต่ผมเคารพนับถือเขาเป็นอาจารย์ เพราะคนที่ ให้ความรู้แม้แต่นิดเดียวนะฮะ เราก็สามารถเรียกเขาเป็นอาจารย์ได้ทั้งนั้นนะครับ ไม่ใช่ว่าจะเป็นต้องเป็นครูบาอาจารย์ในโรงเรียนนะฮะ ใครที่สอนสั่งแนะนำเรา เราสามารถนับถือเขาเป็นอาจารย์ได้หมดนะฮะ ส่วนท่านคนนี้ที่ผมเรียกท่านอาจารย์ก็เพราะว่าท่านได้เมตตานะครับ สอนผมในการดูพระ หลายหลายอย่างและสอนเทคนิคการดูพระไม่เฉพาะหลวงพ่อเงินนะ พระหล่อโลหะต่างๆ แล้วก็พวกสมเด็จอะไรเงี้ย คือผมก็ไม่ได้บอกว่าอาจารย์ผมเก่งและผมก็ไม่ได้บอกว่าผมจะรู้และจะถูกทางนะครับ ผมก็มาตามแนวทางอาจารย์ผม นะครับ ว่าท่านสอนมาอย่างนี้ผมก็สอน ผมก็รับเรียนรู้มาแบบนี้นะครับ เรื่องการดูเนื้อดูโลหะนะฮะ เพราะอาจารย์ผมเขาอยู่ทำงานอยู่กรมศิลป์เนาะ เขามีความรู้เกี่ยวกับงานศิลปะเกี่ยวกับพวก การปั้นการทำการวาดอะไรต่างๆเนี้ยเขาสามารถแนะนำเราได้นะครับ ก็ขอบคุณอาจารย์นะครับ คิดถึงอาจารย์นะครับผม ก็องค์นี้นะครับ องค์นี้ถือว่าถ้าดูจริงๆ ก็ยังมีความคมชัดในเส้นสายลายพิมพ์เหมือนที่ผม ทำไป คลิปหนึ่งผมก็จะบอกนะครับ ดูมือนะครับ ข้อมือมานะครับ มีช่วงนี้จะเป็นช่วงข้อนิ้วโป้งนะ นิ้วโป้งเราเนี่ยไม่หัวไม่มือปุ๊บมีมือรอง มีเส้นเชื่อมนะครับ ตรงนี้ตัดกันนะครับ เส้นตรงนี้เว้านะครับ เส้นสายต่างๆนะฮะ ลึกเข้าไปอยู่ข้างใน ตืด เดี๋ยวขอแป๊บนึงนะฮะ มันไม่ชัด ทำยังไงให้มันชัดล่ะเนี่ย เห็นไหมเส้นสายต่างๆนะครับมันมีทั้งคมไม่คม นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยก็ถือว่ายังมีความคมนะหน้าอกนูนแขน นะได้สัดส่วน เศียรบาทนะฮะเศียรบาทเหมือนก้นบาทเลยเศียรสวยนะครับ จมูกโด่ง ตาติดชัดตาหมวกแก๊ปปากนะครับ ตรงนี้นะครับศิลปะนะครับตรงนี้จะเนื้อ มีเนื้อนูนอยู่ตรงนี้นะเส้นจีวรต่างๆท่านจะไม่พาดถึงข้างบนนะครับ ถ้าพาดถึงข้างบนก็พึงระวังไว้นะฮะ ขาแข้งขาก็เป็นสันคมนะครับ องค์นี้ไม่เห็นนิ้วเท้าเนาะ องค์หนึ่งที่ผมเคยทำนะครับถ้าติดชัดจะเป็นหัวแม่เท้าแล้วก็มีขีดๆนะฮะแต่อย่างเงี้ยเราก็ดูองค์รวมได้นะครับแต่องค์นี้จะมีเสน่ห์ด้านเนื้อนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดู ตรงนี้นะครับ เท้า มีเส้นคมนะครับเส้นคมไม่ต้องไปดูหาตาพระองค์พระอินทร์นะถ้าดูตามหาตาพระองค์พระอินทร์ ก็จะเป็นอีกบล็อกแม่พิมพ์หนึ่งนะครับบล็อกแม่พิมพ์หนึ่งหลวงพ่อเงินไม่ได้สร้าง แค่ ครั้งเดียวแล้วก็ไม่ได้สร้างแค่บล็อกใดบล็อกหนึ่งนะครับเหมือนที่มีคนถามผมว่าเงาเซียนเล่นพระใช้หลักการอะไรผมไม่ใช้หลักการดูพิมพ์อะไรมากมายผมดูศิลปะ ในการหล่อผมดูศิลปะในการทำ พุทธศิลป์ และสิ่งที่ผมดูคือเนื้อหานะครับดูเนื้อหาเป็นหลักพระโลหะ ความเก่า มันบอกได้ด้วยตานะครับไม่ได้ฟังเป็นนิทานมาว่าเกล็ดกระดี่มันเป็นยังไงแล้วมานั่งจินตนาการอย่างเงี้ยมันไม่ถูกนะต้องได้เห็นนะครับต้องได้เห็น นะครับส่วนใครจะแนวทางไปทางไหนก็ไม่ว่ากันอีกอย่างหนึ่งที่อาจารย์แนะนำมานะครับคือช่อนะครับเวลาเขาขึ้นหุ่นเรือนเขาจะทิ้งช่อเขาเรียกว่าอะไรก้านชนวนไว้เทหล่อนะฮะแล้วถ้ายุบอย่างนี้นะถ้ายุบอย่างนี้แล้วมีก้านช่ออยู่ตรงนี้มีรอยตะไบเนี่ย มันก็แท้ไป 90% แล้ว เพราะว่าของเก๊มัน บางทีเป็นพระฉีดมันไม่ได้เป็นธรรมชาติแบบเนี้ยมีรอยบุ๋มไปตรงนี้ก็เป็นก้านช่อนะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งเกร็ดความรู้นะครับใครจะรับ ฟังก็ยินดีนะครับใครไม่เห็นด้วยก็ต้องขออภัยนะครับความรู้มีหลากหลายเนาะ มันเหมือนเราอะเราคนอยู่คนละต่างจังหวัดคนละหมู่บ้านจบโรงเรียนก็คนละโรงเรียนอะ จบกันมาคนละโรงเรียนครูบาอาจารย์ก็ต่างคนต่างมีครูบาอาจารย์นะฮะเขียนกอไก่ก็ไม่เหมือนกันนะแต่ก็รู้ว่าเป็นกอไก่อะ ตัวหนังสือลายมือก็ไม่เหมือนกันสักคน <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นความรู้ อย่าไปยึดติดอย่าไปฟิกนะฮะว่าจะต้องเป๊ะๆอย่างนั้นนะ เขียนกอไก่นะครับ10คนเหมือนเขียนกอไก่ไม่เหมือนกันสักคนนะฮะเพราะฉะนั้นความรู้ ไม่สามารถที่จะอธิบายให้มันเหมือนกันได้หมดทุกคนนะครับ แต่เราดูด้วยตานะเหมือนเขาบอกว่ากอไก่ เราก็รู้ว่าเราก็คิดในใจแล้วว่ากอไก่เป็นไง แต่ละคนก็เขียนไม่เหมือนกันนะฮะแต่พอให้10คนมาเขียนกอไก่ คนหนึ่งโยซ้ายโยขวา คนหนึ่งตัวอ้วนตัวกลม เราดูเราก็รู้ว่าเป็นกอไก่นะฮะผมยกตัวอย่างให้ฟังนะ เนี่ยเหมือนเราดูโลหะ จะเป็นยังไงมันก็เป็นโลหะเก่าอ่ะนะฮะดูเนื้อนะครับ องค์นี้จะเป็นเกล็ดเป็นชั้นนะครับ มีความด่าง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีการแยกชั้นของโลหะทองแดงทองเหลืองนะคราบดำๆพวกนี้คือคราบเขม่าขี้เบ้านะครับ หูองค์นี้ก็ยังอ่อนช้อยติดชัดนะครับ ตา หมวกแก๊ป นะครับ ตาหมวกแก๊ปเป็นเปลือกตานะครับ ขอย้ำอีกครั้งเป็นเปลือกตาไม่มี ถ้าองค์ไหนติดชัดจะเห็นลูกตานะ องค์นี้มีไหมขอส่องดูแป๊บหนึ่ง มีนิดนึงนะ ข้างซ้ายมือเรานะ เหมือนจะมีเม็ดตาอยู่ <laughs> แต่องค์นี้ผมอยากให้ดูเนื้อโลหะนะครับ เนี่ย เป็นเกล็ดเป็นชั้นนะครับ เป็นเกล็ดเป็นชั้นนี่คือโลหะเก่านะ ต้องดูแบบนี้ด้วยนะครับ องค์โลหะเก่านี้ไม่ใช่มีลักษณะเดียวนะ มันมีหลากหลายทางกายภาพนะครับ ท่านดูให้ออกนะ ยิ่งมีความหลากหลายในเนื้อตรงจุดใดจุดหนึ่งเนี่ย มันก็ยิ่งจะดูออกง่ายๆนะครับ ถ้าเป็นสีก็สีเดียว เนื้อก็เนื้อเดียว พืดๆไปเลยอย่างเงี้ย มันน่าสงสัย เนี่ยดูด้านหลังนะครับ เป็นเกล็ดเป็นชั้นนะครับ องค์นี้เก่า สภาพเก่ายังมีคราบขี้เบ้าติดอยู่นะครับ ตรงนี้จะเริ่มเป็นสนิมแดงแล้ว เอ๊ะ มันยังไม่ชัด อ๋อเนี่ย ฮะ เริ่มเห็นไหมฮะ ตรงริ้วจีวรตรงซ้ายมือนะ เริ่มจะเป็นสนิมแดงแล้วนะครับ บางทีพวกดำๆนี้ก็เป็นขี้เขม่าเป็นพวก แต่ไม่แน่อาจจะเป็นสนิมเงินก็ได้เนาะ ใครจะไปรู้ใช่ไหมฮะ เนี่ยดูผิวพระเก่านะครับ เป็นเกล็ดเป็นลายนะฮะ ถ้าส่องด้วยกล้องขยายพันเอ็กเราจะเห็นมันเป็นลายตะข่ายนะครับ เหมือนคล้ายๆลายมุ้ง ดูก้นนะครับ เนี่ย การแต่งตะไบละเอียดนะครับ แต่งตะไบเก่าเราจะรู้ได้ทันทีว่าแต่งตะไบเก่า เพราะธรรมชาติมันจะเสมอกันนะครับ จะปกคลุมรอยตะไบอีกทีหนึ่ง ครับ ยุบแต่มีก้านอย่างเงี้ย 90% เซียนตีให้แท้นะครับ ส่วนคนอื่นจะตีเก๊ก็ไม่ว่ากัน <laughs> เนาะเล่นพระให้สนุกนะ อย่าไปเล่นซีเรียสนะครับ เล่นพระซีเรียส ใครจะว่าเก๊ก็ว่าแท้ก็แล้วแต่ใครนะ เราเอาสนุกไว้ดีกว่านะฮะเราชอบของเราอ่ะมันจบที่เราชอบเนี่ยนะครับ เซียนเขาเล่นเขาก็ เล่นที่เขาชอบนั่นแหละครับ เขาถึงบอก องค์ไหนที่เราเอาไปให้ดูเขาบอกไม่ชอบ มันแสดงว่าพระเราไม่ได้ว่าพระเราไม่แท้นะ แค่เขาไม่ชอบเนาะ ถ้าอันไหนที่เขาชอบสึกๆหล่อๆดูขี้เหร่ขี้เหร่เขาชอบ มันก็เป็นพระแท้ของเขาไปได้ในทันทีนะ พระสวยๆดูเก่าๆถ้าเอาไปให้เขาดู ถ้าเขาไม่ชอบก็จบเฮเหมือนกันเนาะ <laughs> เพราะฉะนั้นเล่นที่เราชอบครับสบายใจนะครับสบายใจราคาไม่กี่บาทกี่ตังก็ ใครชอบแบบไหนก็ชอบหากันไปนะครับ นี่เสียนบาทนะครับเสียนบาท วันนี้นอนดึกหน่อย นะครับ 3 ทุ่มแล้ว ยังไม่มีสิทธิ์จะได้นอนเพราะเดี๋ยวต้อง ไปรับภรรยานะครับ ภรรยาเป็นพยาบาลก็นู่นนะครับ เที่ยงคืนกว่าจะลงเวรผมก็ต้อง นั่งง่วงนั่งเหงาก็นั่งส่องพระไปฮะ เดี๋ยวก็ต้องรอไปรับเขานะครับ กว่าจะเลิกงานก็สงสารเขาเนาะ ทำงานเพื่อสังคมเพื่อคนป่วยคนไข้นะครับ บางทีก็ไม่ได้หลับได้นอน ก็เพื่อดูแลคนอื่นนะครับ ก็ได้บุญได้กุศลไปนะครับ ไม่ว่าการอาชีพใครอาชีพมัน อาชีพผมก็ทำงานก่อสร้างก็ตากแดดตากลมดมฝุ่นดมสีทั้งวันนะครับ อยู่กับลูกน้องไปมีความสุขไปวันๆเอาพระไปด้วย วันนี้พกพระไปตั้งหลายองค์นะครับ ไปนั่งส่องใต้ต้นไม้นะครับ มีความสุขทางใจ แต่มีความทุกข์ทางจมูกเพราะเหม็นขี้แมว <laughs> โอ้โหเหม็นมากนะครับ ยิ่งโดนน้ำเหม็นมากนะครับ ใครไม่เคยดมขี้แมวจะไม่รู้นะครับ ว่ามันเหม็นขนาดไหน เริ่มนอกเรื่องแล้วนะครับ แต่ว่า ผมพูดไปเรื่อยเนาะแต่ ท่านก็คงจะดูเนื้อพระอยู่นะครับ มันก็จบที่ตาเรานี่แหละครับ นะฮะนี่คือพระเก่านะครับ พระอาจารย์ผมเองนะครับ ผมก็ได้เช่ามาจากอาจารย์นะครับ องค์นี้นะครับ องค์นี้ ก็ทิ้งท้ายไปด้วยคำอวยพรของผมขอให้ท่านมีความสุขนะครับ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะครับ ไม่เจ็บไม่จนนะครับ ร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองนะครับผม สวัสดีครับ